ท่านผู้ชม วันนี้จะมารีวิวปืนแมว ปืนนี้มันอันเนี้ยจะมี skill นี้ก็คืออัตราการยิงอัตราการยิงบวกสองแต่ทำให้ยิงเร็วขึ้นศัตรูจะได้ตายเร็วขึ้น damage บวกหนึ่ง ลบ magazine หนึ่งแปลว่ากระสุนเราจะยิงแรงแล้วก็เร็วขึ้น แต่ว่าเราจะโดน แบบ magazine จะน้อย magazine ของปืนนี้จะมีแค่ยี่สิบแปดนัด damage ที่เพิ่มมาหนึ่งเนี่ย ปกติ ปกติ อันเนี้ยปืน เอ็ม พี ไฟว์ ธรรมดาไม่ใส่ skin ก็ damage ที่ ยี่สิบห้า แต่พอเพิ่ม damage เป็นแมวปุ๊บ damage damage ยี่สิบหก เพิ่มมาแค่หน่วยเดียว แล้วจัดแต่แล้วแล้วแมวเนี่ยมี skill ด้วยนะก็คือ เราต้องเราต้องยิงหัวและ damage จะเพิ่มแรงขึ้นกว่าเดิม เดิมจันจันดังนั้นก็
แล้วอาวุธนี้จะไปรบกับรัสเซียไหม
ใช่จะเอาไปกับรัสเซีย รัสเซียมีรถถังแต่ผมมี เอ็ม พี ไฟว์ แมว แต่นั้นก็ มี เอ็ม พี ไฟว์ แมวขาวด้วย แต่ว่าไม่ได้เอามา โอ้ยแต่ เอ็ม พี ไฟว์ โคตรดุอื้อหือดุมาก ย้ำนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ อันเนี้ยดุมาก แค่คุณยิงแป๊บ คุณยิงไม่กี่ทีเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็กลับไปเก็บหลังคุณก็ต้องหยิบมาเล่นใหม่ เป็น skin ที่แย่แต่มันก็ดี เพราะว่ามันเพิ่มอัตราการยิงบวกสอง แต่ว่าลบ magazine หนึ่ง แล้วแมวตัวนี้จะแล้วเสียงตอนยิงเป็นเสียงแมวด้วย เสียงมาเนี้ย <laughs> มันเป็นเสียงที่น่ารักคือ และอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe แล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้อะไร รู้แล้ว จากนั้น อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะ